เอาลองมากตอนนี้ หาพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนครับพี่น้อง สวนหลังบ้าน หาพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนครับ สวนหลังบ้านครับ นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ปลูกครับ มาดูพื้นที่ ปลูกก่อนโตก่อนได้กินก่อน นะครับ พื้นที่ครับมัน ดินเป็นดินร่วนนะครับ ลองปลูกเหมือน พี่น้องอยู่ทาง น้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล เขาจะปลูกนี่ ไม่ ให้หน้า เป็นดินร่วน ก็ปลูกได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ดินร่วนเหมือนกัน แล้วก็มีต้นกาแฟอีก3ต้นครับนี่ ได้ต้นกาแฟมาอีก3ต้น พื้นที่อยู่บ้านไม่มีที่ปลูก ผมก็จะมาปลูกอยู่สวนหลัง บ้านเหมือนเดิม พื้นที่ปลูกในบ้านไม่มี พื้นที่ปลูกในบ้านไม่มีก็จะมาปลูกอยู่สวนหลังบ้าน ต้นทุเรียนอีก3ต้น ปลูกในดินร่วนเหมือนเดิมไม่ร่มครับไม่ร่มเหมือน อยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัยครับปลูก อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ครับปลูกต้น กาแฟ ปลูกในดินร่วนครับ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกครับตอนเช้า